เจอกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกแล้ววันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันนัดเจอกับลิเวอร์พูลนัดปะทะกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่สี่มกราคมเวลาตีสามตรงเป๊ะ มาที่เจ้าบ้านอย่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าดีจัดประหลัดไม่ต้องบอกก็ได้สามารถขึ้นมาอยู่หัวตารางได้แบบหักปากกาเซียนนะแนวรุกนี่ยังคงรักษาฟอร์มร้อนแรงแบบไม่มีสะดุดถือว่าน่าลุ้นอยู่นะทีมเนี้ย มากันที่ทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลนะแม้จะประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บไปหลายรายแต่ก็ไม่มีทีมใดสามารถทำให้พวกแม่งสะดุดได้เลยเชื่อกูดิแถมยังเล่นดีกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์เกมนี้แหละกูเชื่อว่าลิเวอร์พูลกินขาด เกมนี้แหละกูว่าหงแดงแทงไปเลย ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว